ในความรักความสัมพันธ์มาถึงวันนี้ค่ะ มีอะไรที่จะบอกถึงกันและกัน จากวันที่เจอเอแคร์ในวันแรกและไม่ชอบหน้าเลย จนกระทั่งถึงวันนี้
ดีใจที่แบบว่าได้รู้จักกับเอแคร์
ค่ะ
ชีวิตเอแคร์พลิกผันไปเยอะมากเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหนูรู้สึกว่าดีใจที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางนี้นะหรือได้แบบเคยเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็ตามในเส้นทางชีวิตเอแคร์พี่รู้สึกว่าดีใจที่แบบเห็นเพื่อนมีชีวิตที่ดีขึ้น
หนูก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้รู้จักกับพี่นัทเพราะเขาเป็นคนเก่งจริงๆในหลายๆอย่างในชีวิตหนูรู้สึกว่าหนูก็มี pattern ที่ติดมาจากเขาเหมือนกันเช่นความเชยต่างๆที่เขาเป็น
การชอบทำงาน
การละครต่างๆที่เขาเป็นอย่างบางทีหนูก็ติดมาจากเขาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยการชอบทำงานการเข้าสังคมการเก็บเงินการรู้จักการวางแผนนอกจากพี่นัทแล้วต้องก็ขอบคุณทั้งหิ้วหวีเลยที่เราพากันทำอ่ะคือพี่นัทก็จะบอกกับเพื่อนๆเสมอว่าแก๊งเราที่มันอยู่ได้นานขนาดเนี้ยเพราะเราพากันทำแต่ว่าสิ่งที่เราพากันทำเนี่ยจะเป็นสิ่งที่นำหนึ่งก้าวคนอื่นเสมอในขณะที่คนอื่นเขากินยำกันเรากินยำแล้วเมื่อ3
ขึ้นมาที่เป็นฮิวี
ปีที่แล้วในขณะที่คนอื่นเขากำลังเริ่มทำเพลงแต่เราออกอัลบั้มแล้วในขณะที่คนอื่นเริ่มทำซิงเกิลเรามีคอนเสิร์ตแล้วอะไรอย่างเงี้ย goal ปีนี้ของพี่นัทที่วางโจทย์ให้เพื่อนๆทุกคนคือทำยังไงก็ได้ให้เรามีซีรีส์ให้ได้คือแต่ละปีแล้วก็มีเรื่องให้ทำสนุกแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ภูมิใจทุกครั้งที่ได้ใช้ชื่อว่าตูนฮิวหวีไม่เคยน้อยใจเลย อาจจะมีบ้างแต่พอมันได้พูดคุยกัน แล้วก็ถูกการยอมรับจากคนในกลุ่ม จากคนในคอมมูก็รู้สึกว่าดีใจที่ยังอยู่ตรงนี้ต่อ ดีใจที่เรายังเป็นเพื่อนกันโทรหากันกินข้าวกัน ยังคงมีความสุขในทุกๆวันที่ได้เจอหน้ากัน อย่างพี่นัทเนี่ยตูนก็จะพูดบ่อยแล้วว่าเราอะจะขอบคุณกันและกัน แล้วก็รู้สึกว่าผ่านอะไรมา ด้วยกันก็เยอะส่วนน้องแคร์ก็ขอบคุณที่อยู่เป็นรอยยิ้มให้พี่ไม่เครียด ถึงแม้จะช็อตกันบ้าง แต่ไม่เป็นไร ฟิลเต็มอยู่ ยังช็อตไม่หมดช็อตได้เรื่อยๆ รักทั้งสองค่ะ ไม่มีใครมากกว่าใคร เพราะว่าความรักที่มีทั้งหมดนั้น ให้เกย์ไปหมดแล้วจ้า
ที่สุดแล้วเราเติบโตมาจากวันแรกมีอะไรจะบอกกับทุกคนที่ติดตามมาถึงวันนี้บ้างคะ
ภูมิใจที่หลายๆคนเนี่ยมองเห็นว่าพวกเราเป็นความสุขในขณะที่พวกเราก็พยายามเสิร์ฟให้เต็มที่และไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรบางอย่างที่เราก็ในอนาคตเชื่อไหมว่าเราไม่เคยรู้เลยว่าเรื่องราวที่เราพยายามเสิร์ฟทั้งหมดเนี้ยมันจะย้อนกลับมาทำร้ายเราหรือเปล่าในอนาคตซึ่งมันก็เป็น
จริง
ของในโลกออนไลน์ตลอดอะไรที่เราพยายามเสิร์ฟมากจนเกินไปที่เรามองว่าวันนี้มันคือความสุขอะในอนาคตมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาเอามาย้อนวิเคราะห์ย้อนแย้งกับเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ในวันนี้ที่เราทั้งเราในผู้ผลิตนะในฐานะผู้ผลิตกับคนที่รับสารเองเนี่ยมีความสุขซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็พยายามตั้งใจทำทุกวันให้มันดีมากๆอยู่แล้วด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูจำคำ FC มาพูดกับหนูได้คนนึงเขาอะเป็นซึมเศร้าแล้วเขาอยากฆ่าตัวตายแล้วเขาก็มาเมนว่าแต่ที่หนูยังมาเมนได้วันเนี้ยเพราะว่าพี่ๆฮิวหวี วันนั้นที่หนูจะตายแล้ว แล้วบังเอิญว่า
อืม
YouTube มันรันหิ้วหวีขึ้นมา
อืม
เขาแบบเศร้ามาก แต่เขาก็ดันมาเปิดคลิปหนูแล้วมันตลก เขาก็เลยหยุดขำ
อืม
จากที่เขาจะดูให้จบเฉยๆ ความอยากตายเขาหายไป พี่หวีลงทุกวันที่1กับ16 ทุกครั้งที่เขาอยากฆ่าตัวตาย เขาจะพูดว่าดูพี่หวีอีกสักตอนหนึ่ง พี่ๆอย่าเพิ่งเลิกทำ เพราะหนูรอทุกวันที่1กับ16 เลยทำให้หนูอะ เลื่อนการอยากฆ่าตัวตายของหนูอะไปได้เรื่อยๆ หนูอยากจะบอกว่ารายการพวกหนูมันไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่มันอาจจะไปเปลี่ยนโลกของใครสักคนหนึ่งอะที่มันแย่อยู่ให้มันดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกหนูอะยังมีความสุขในการทำก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ